สวัสดีครับ
ครับผม
คุณน้องอู๋นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ในช่องได้ยินน้องอู๋ชัดทุกคนไหมครับ ถ้าไม่ชัดบอกแล้วกันนะฮะเราก็ได้เท่านี้แหละครับ <laughs> อ่ะอู๋เป็นยังไงนะที่ตึกเรียนมันยังไงนะครับ
ครับ ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนคือผมอะปัจจุบันนี้ผมก็ยังเรียนอยู่นะครับ
ครับ
ผมตอนนี้ผมเรียนอยู่ปีสี่
อ่าฮะ
ของมหาลัยแห่งหนึ่งผม ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
อ่า
อยู่ในภาคกลางนี่แหละ
ครับ
นะครับทีเนี้ยที่ผมบอกที่ผมเพิ่งรู้ก็เพราะว่า เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วอะครับ
ครับ
มันทำให้ผมเจอสิ่งนี้ก็เพราะว่า จู่ๆ ปกติตารางเรียนผมอะไม่เคยมีการเรียนภาคค่ำเลย
เออ
แต่จู่ๆอาจารย์ดันพูดขึ้นมาเฮ้ย งั้น สัปดาห์เนี้ยอาจจะมีเรียน เย็นถึง2 ทุ่มนะ
อืม
ใครโอเคไหมไม่โอเคก็บอกแต่ส่วนใหญ่ก็อ่ะโอเคผมก็โอเคเพราะว่ามันเป็นปีสี่แล้วเขาอาจจะเอ้ย สอบเนื้อหาเร่งสอบเนื้อหาหรือเปล่า ผมก็ไม่ขัดอาจารย์เขาก็ ปล่อยให้แกสอบพอถึงวันสอบจริงๆปุ๊บ จู่ๆอะครับเพื่อนผมก็โทรมา บอกว่าเฮ้ยได้ข่าวว่ามีเรียน ภาคเย็นถึงค่ำเราบอกเออใช่ มันก็พูดกับผมว่าถ้าไม่จำเป็นอ่ะ มึงอย่าขึ้นไปชั้น8กับชั้น9นะ
อืม
อ่ะทำไมอ่ะปกติก็ขึ้นไปเรียนทุกวันอยู่แล้ว เออส่วนใหญ่จะเรียนกลางวันบอกเออกลางวันนะได้แต่ เชื่อกูเถอะ อย่าขึ้นไป ผมก็โอเค พอถึงวันที่มีเรียนจริงๆก็ นัดกันมาผมก็มาถึงมหาลัยประมาณสัก4 โมงเย็นเพราะว่าจะเริ่มสตาร์ทเรียนตอนประมาณ5 โมงครึ่ง ก็นั่งรอนั่งรอแล้วอาจารย์ก็โทรมาบอกว่าเฮ้ย โอ้เดี๋ยว ขึ้นไปเปิดห้องชั้น9ห้อง909นะ
อ่า
ครับผมแล้วผมต้องไปเอากุญแจที่ไหนผมบอกเฮ้ยขึ้นไปเลยแม่บ้านเขาอยู่เขาทำความสะอาด สิ่งแรกที่ผมเจอคือผมไปที่ลิฟต์มันจะมีลิฟต์คู่กับลิฟต์คี่
อ่าฮะ
ปรากฏว่าลิฟต์คี่ใช้ไม่ได้
อ่า
ก็คือลิฟต์คู่ก็กดชั้น8แล้วเดินขึ้นพอกดชั้น8ประตูลิฟต์ไม่ปิด
อ้าว
แล้วก็สัญญาณลิฟต์มันดังตื้อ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 ผมก็อ้าว อะไรวะเราก็มาคนเดียวมีแค่โน้ตบุ๊ก อะไรวะ
เออ
ก็ลองเข้าไปใหม่แล้วก็ลองกดชั้น8มันก็ยังดังตื้อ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 
เออ
ผมก็โวยวายบอกเอ้ยกูไม่ขึ้นแม่งไอ้สัตว์เดินขึ้นเลย
เออ เออ
ก็เดินเดินเดินขึ้นไปก็เจออาจารย์อยู่
8 ชั้น 9ชั้น
ครับผม
อืม
อาจารย์บอกว่าอ้าวเธอมาทำอะไรบอกอ๋อวันนี้ผมมีเรียนภาคเย็นถึงค่ำครับบอกอ๋อชั้นไหน ชั้น9ครับ แกก็เงียบ
อืม
ลิฟต์ขึ้นได้ไหมไม่ได้ครับอ่ะโอเคงั้น ค่อยๆเดินขึ้นไปละกัน แกก็เงียบแล้วแกพูดเลยแกก็รีบเก็บของแล้วแกก็ ลงไปผมก็ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อืม
แล้วด้วยความที่ว่าผมอะ ไม่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็เลยบอกไม่มีอะไรก็เดินผมก็เดินขึ้นไปพอถึง ชั้น9ปรากฏว่าประตูลิฟต์ชั้น9มันเปิด
อา
ไอ้ลิฟต์ขี้อ่ะ
เออ
ก็เอ้ามันเสียวะ
ตอนแรกเหมือนใช้ไม่ได้แต่ทำไมข้างบนมันเปิด
ใช่ผมก็
เออ
ช่างแม่งแล้วกันผมก็พูดไปเลยช่างแม่งผมก็ไปรอ
อืม อืม
หน้าห้องแม่บ้านทีนี้เขาก็มีกุญแจแขวนก็หยิบมาแล้วก็เปิด พอเปิดไปปุ๊บกลิ่นห้องมันก็ประมาณห้องอับๆนะครับก็ เปิดหน้าต่างเปิดอะไรไว้
ครับ
ก็นั่งรอ ระหว่างนั่งอ่ะความรู้สึกผมมันเหมือนแบบ ไอ้เหมือนมันมีคนมอง มองมองมองเรามอง แต่ไปมองก็ ไม่มีใครมันก็เป็นตึก แบบ ที่ลองดูสภาพตึกที่เป็นแบบโล่งๆแบบ สุดลูกหูตาแล้วก็มีแค่มันตกมาแค่นั้นแล้วก็มีลมพัด
อา อาๆ อา ครับ
มันก็ แต่ทำไมมันเย็นๆวะ แอร์กูก็ไม่ได้เปิด
เออ บรรยากาศมันไม่เหมือนปกติใช่ไหม
ไม่เหมือนปกติที่แบบทุกเย็นที่ผมเลิกเรียนทุกเย็นที่ผมเลิกเรียนมันก็แบบ มีเสียงเด็กเขาเรียกว่าเสียงนักศึกษาหยอกเล่นกันบางคนก็ตีแบบเนี้ยคือเสียงเป็นแบบบรรยากาศ ทำไมวะทำไมมันเป็นแบบ ผมก็ไม่สนใจผมก็ ใส่หูฟัง
เออ
เปิดเพลงเลย
ครับ
กบ บรรยากาศทีเนี้ยพอใส่หูฟังเปิดเพลงแล้วผมก็เอนหลังมาพิงเสา แล้วก็เหยียดขาไอ้บนนะพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันเหมือนมีอะไรมาจับขาผมก็สะดุ้งแล้วก็ดึงขาตัวเองออกมา
เฮ้ย ใช่เหรอ
ผมก็ ใช่ผมก็ ขอโทษนะพี่นี่อะไรวะ
เออ
ผมก็ถอดหูฟังแล้วก็ ผมบอกใครแม่งเล่นกับกูอย่างนี้วะ
เออ
แล้วยิ่งผมไม่เชื่อด้วยแล้วผมเป็นคนที่
แล้ว
ปากไว
เออแล้วคิดว่าเพื่อนแกล้งไหมตอนแรก
ผมคิดว่าเฮ้ยเพื่อนแกล้งคิดไปถึงขั้นว่าเฮ้ยหรือว่ามันมีระเบียงวะชั้น9เพราะเราไม่เคยมองขึ้นไปไงก็ดู
อืม
เอ้ามันก็เป็นแบบ ตึกโล่งๆไม่มีระเบียงนี่หว่า
อืม
หรือว่า คิดไปเองว่าหรือแบบ อะไรหล่นใส่แต่ก็พยายามดู ทีนี้ก็เลย ไม่ฟังละเพลงก็ถอดหูฟัง โทรหาเพื่อน เพื่อนก็บอกว่า ตอนนี้กำลังจะถึงพอดีว่ารถเสียส่วนอาจารย์น่ะ ก็บอกว่ามาถึงนะแต่ว่าเขาติด ประชุมแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะขึ้นมา
อา
ผมก็ดูรายการมันอีกประมาณ10 นาทีจะ5 โมงรอ
ครับ 5 โมงเองเหรอตอนนั้นอ่ะ
จน ใช่
5 โมงก็มีคนมาจับขาเราแล้วเหรอ
มัน ครับ
เออ
ผมก็รอรอรอจนกระทั่ง พอเพื่อนๆมาถึงผมก็ไม่เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนให้ อาจารย์ฟังนะ ผมเรียนไปจนถึงประมาณ6:48
อ่าฮะ
ผมก็ปวดฉี่ก็ ขอแกไปฉี่ แกก็บอกว่าไปไหนบอกไปฉี่ครับ
อ่าฮะ
เป็นเอาเพื่อนไปคนนึง เชื่ออาจารย์
ฮะอาจารย์บอกด้วยเหรอให้เพื่อนเป็นคนหนึ่ง
ใช่
เหมือนอาจารย์จะรู้เลยว่ะ
ครับ ใช่ครับผมก็ดึงเพื่อนไปอยู่ข้างๆบอกเฮ้ยมึงไปกูนะวะ
เออ เออ
มันก็แบบมันไม่ปวดมันก็ก็ได้ก็ได้ ก็ไปก็คือเดินคุยเดินคุยกันจนถึงผมก็ฉี่มาบอก ขอเราอยู่ข้างนอกนะโทรหาแฟน
เออ
ก็ฉี่ไป ทีเนี้ย ผมอ่ะก็คิดว่าเพื่อนอ่ะ เดินเข้ามาเข้าห้องน้ำเพราะเสียงประตูอ่ะประตูห้องน้ำข้างหลังผมเสียงมันปิดไง
ครับ
ปิดดังอยู่ประมาณปึ้งหนึ่งอ่ะผมก็
เออ
บอกเฮ้ยรอหน่อยก็ได้ ผมก็เสร็จปุ๊บ ก็ล้างมือผมบอกเฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูรอนะ ผมก็รอ ไม่เสร็จว่าคนเข้าห้องน้ำมันต้องมีเสียง ผมว่าแบบเฮ้ยมึงเสร็จยังเนี่ย
อืม
ตอบ ผมก็ไม่รู้อะไรไม่รู้ให้ผม มองไปตรง พื้นห้องน้ำที่มันยกอ่ะ
อ่าฮะ
ผมก็มองไป เอ้ามันไม่มีนี่หว่า
เออ
เออหรือว่าห้องน้ำหญิงวะเพราะมันติดกัน
เออเออ
ก็เดินออกไปเห็นเพื่อนอ่ะ วิดีโอคอลกับแฟนอยู่ก็บอกเอ้ย
อ่าฮะ
มึงเห็นใครห้องน้ำไหมนอกจากกูอ่ะ
เออ
บอกเฮ้ยเอาดีๆมึงเห็นใครไหมมึงคุยกับแฟนมึงอยู่ไงไม่เห็นเฮ้ยไม่มีจริง แล้วกูสาบานเลยไม่มีจริงๆบอกมึงหลอกละผมก็เดินเข้าห้องน้ำหญิงเลยก็เปิดประตูห้องน้ำหญิงไม่มี
เออ
ก็ไปเปิดประตูห้องน้ำชายก็ไม่มี
ไม่มีเลย เออ
ตอนนั้นผมยังโทษมึงแกล้งกู ผมก็ยังไม่เชื่อผมก็โทษเพื่อนไป ก็กลับมา แล้ว พอผมเดินเข้ามาอาจารย์ถามว่า เมื่อกี้มึงได้พูดอะไรไหม
เอ้า
ก็พูดนะอาจารย์เพราะผมคิดว่ามันไปเข้าห้องน้ำไปกับผม
อ่าฮะ
แล้วแกก็เงียบแล้วแกก็สอนพอจนถึง ทุ่ม 1 ทุ่มตรงอะฮะเขาก็บอกอ่ะเบรก ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าตึกเนี้ย มีแค่ชั้น9ที่เปิดไฟอยู่ของชั้นครับนอกนั้น
ครับ
มันไม่ได้เปิดทีเนี้ยอาจารย์แกก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าใครจะลงไปซื้อ ของที่เซเว่นหลังมออ่ะ ให้ลงกันไปเป็นกลุ่มนะ
เออ
ไม่ต้องเหลือใครไว้ในห้อง
เออ
คือถ้าจะลงไปคือลงไปให้หมด
เออ
ไม่ต้องเหลือใครไว้ในห้อง คือถ้าใครอยากจะนอนยังไม่ต้องนอน
เออ
ลงไปให้หมดก่อน ก็อ่ะโอเค ก็ลงไปหมดจังหวะนั้นแล้วผมลงไปลงไปลงไปเสร็จปุ๊บ เพื่อนผมที่ไปเข้าห้องน้ำด้วยกันมันก็เงยหน้าขึ้นไป
อืม
มันก็ถามบอกเฮ้ยมึงดูดิแม่บ้านยังไม่กลับบ้านเลยว่ะน่ะนั่ง นั่งอยู่นั่นน่ะ อาจารย์เขาก็เดินมาตบกูว่า เขาว่า มึงพูดอะไรอ่ะก็นั่นไงอาจารย์แม่บ้านอ่ะ
เออ
บอก ไอ้ห่าใครบอกให้มึงพูด
เออ
ไปเลยไปเลยไปเซเว่นของกู
เออ
อ้าว ผมก็ไม่ได้สนใจคงแบบ มึงคงแบบว่า มึงโดนอาจารย์ว่าปกติ เนี่ยแล้วมันก็ไปคุยกับอาจารย์สองคนซุบซิบซุบซิบอะไรกันผมก็ไม่ได้ถามหรอกแล้วผมก็ไม่ได้สนใจด้วย คือเสร็จก็ขึ้นไปเรียนต่ออีกประมาณ40 นาที
ครับ
เสร็จปั๊บ แยกย้ายกันกลับ
เออ
แยกกันกลับเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ย พอทุกคนเริ่มกลับ ผมอะ ตัวผมอะดันลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้
นั่นไง
ใต้โต๊ะ
ครับ
เพราะผมมันลงมาสุดแล้วผมก็เอ้ากระเป๋าตังค์เจอแต่กุญแจรถแต่กระเป๋าตังค์ บอกอาจารย์ผมลืมกระเป๋าตังค์ อาจารย์บอกนั่นไงกูว่าละ อ่ะ มึงรีบวิ่งขึ้นไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะตึกมันยังไม่ชั้น 9ยังไม่ปิดเดี๋ยวเขามาปิดตอนเช้า
อะฮะ
ผมก็วิ่งขึ้นไปเลยไม่ได้คิดอะไรนะผมก็เอากระเป๋าไว้ข้างล่างขึ้นไปตัว โทรศัพท์ก็เอาไว้ข้างล่างเขาว่า กลางมันแป๊บเดียวขึ้นปั๊บปุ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 ๊บ ปรากฏว่า ลิฟต์ เปิดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ลิฟต์ที่ชั้น 9มันเปิดปั๊บ ผมก็มอง ไม่มี แล้วก็ผมก็เดินเข้าไปหยิบกระเป๋าตังค์แต่พอผมเข้าไปหยิบ
อะฮะ
มันได้กลิ่น มันไม่ใช่กลิ่นห้องมันเป็นกลิ่นแบบ มันเหม็นมากอะ
เออ
พอผมพูดว่า เหี้ยอะไรวะ
เออ
แค่นั้นแหละพี่ หน้าต่างห้องมันก็ปิด
ปิดเอง
เพ่ง
เออ
ทีเนี้ยผมก็ แล้วบรรยากาศคือผมอยู่คนเดียวผมก็ เอาวะ เลี้ยวขวา ลงบันได
เออ
กั้นใจผมก็ เลี้ยวขวา วิ่ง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 
เออ
จังหวะลิฟต์เปิด พอจังหวะลิฟต์เปิดผมก็ไม่สนใจแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไม่รู้อะไรที่ ดันโดนใจให้ผมหันไปก็คือ มันเหมือนมีคนมองหลังผมตลอดเวลา
อะฮะ
พอผมเลี้ยวหลังไป มันเห็นเป็นหัวผู้หญิงอะ
โอ้ อ๋อ
ชะโงกหน้าจากห้องแม่บ้านมา
ครับ
มอง ผมก็หันไปสบตาก็ ผมก็ค้างเหมือนผมคิดว่าแม่บ้านเปล่า
อะฮะ
ผมก็ ป้า ครับ เขาก็สยักยิ้มแต่รอยยิ้มที่ผมเห็นอะมันไม่ใช่รอยยิ้มแบบ
ฮะ
ยิ้มทักทายแต่มันยิ้มแบบยิ้มฉีกไปเลยพี่
อ๋อปากกว้างอะนะ
ผมก็ ผมไม่สนใจผมวิ่งลงจากชั้น9เลยวิ่งป๊อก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 วิ่งลงมา
อา
วิ่งลงมาเสร็จปุ๊บ ก็มาหยุดที่หน้าชั้นหนึ่ง แล้วก็หอบ
อะฮะ
แล้วก็หยิบกระเป๋าเพื่อนเขาไปรอที่รถละผมก็
ครับ
ไปกับรถไปกับที่รถผม
อือฮึ
เพื่อนบอกเจออะไรไหมบอก ผมก็ไม่บอกว่าเจออะไรแต่ อาจารย์เขารู้ว่าผมเห็นอะไร
อืม
พอผมขึ้นรถสตาร์ทรถ ก็สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทอะไรก็สตาร์ทไม่ติด
เฮ้ยมันโดนต่อเนื่องเลยนะเนี่ย
ผมก็ หรือว่าแบตวะ
เออ
ว่าแบบเอางี้ ทิ้งรถมานี่เลย ทิ้งรถมานี่ฝากกุญแจรปภไว้บอกพี่ จ้างพี่200ผมฝากกุญแจหน่อยฝากกุญแจกับรถผมหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมมาเอา
เออ
เขาก็บอกครับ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  ผมก็กลับกับอาจารย์ พอขึ้นบนรถปุ๊บผมก็เล่า เนี่ยผมเจออย่างนี้
เออ
แต่แกก็บอกว่าถ้ากูพูดอะไรไปอ่ะ มึงสัญญากูได้ไหมว่า พรุ่งนี้เช้าอ่ะมึงต้องไปขอขมาเขา
อะฮะ
ผมบอกได้ครับผมพร้อม เขาบอกว่าตึกเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นตึกเรียนของผมอ่ะมันเคยเป็นตึกของอีกสาขาหนึ่งมาก่อนเขาอยู่ประจำที่เขาอยู่มาก่อน
เออ ครับ
ทีเนี้ยพอเริ่มขยายสาขาเรื่อยๆสาขานี้เขาก็ย้ายไปตึกอื่น ก็ทิ้งแต่พวกโต๊ะพวกอะไรอย่างเงี้ยไว้ทีเนี้ย มันเคยมีประวัติว่า เวลา อะไรนะครับ เวลาจะเคลียร์ใจกันส่วนใหญ่เขาจะไปเคลียร์ใจกันชั้น9
อ๋อ
ก็ไปเคลียร์ใจกันชั้น9แล้วมันเคยมีเหตุการณ์ที่ว่า ทางคณะเขาปิดเรื่องนี้ว่าแบบกิจมากก็คือมันเคยมี ผู้หญิงนะครับเป็นนักศึกษาหญิง แบบอกหักทะเลาะกับแฟนอกหักเนี่ยแล้วก็ไปผูกคอตายในห้องแม่บ้าน
อ๋อ
แล้วแม่บ้านไปเจอ แล้วทีเนี้ยเหมือนว่า เหมือนกับเขาเหมือนกับ ผู้หญิงคนนี้เขายังแค้นเขายังอาฆาต ผู้ชายทุกคน
อะฮะ
ที่แบบว่าผ่านขึ้นมาบนตึกเนี่ย
อืม
อาจารย์บอกว่า 90% ผู้ชายทุกคนจะต้องเห็นผู้หญิงคนนี้
อ๋อ
แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะอาจารย์ผู้หญิงก็ไม่เคยเจอได้กลิ่น ไม่เจอนะแต่ได้แต่กลิ่นน้ำหอมแบบหอมๆแบบ สบายจมูกเนี่ยแต่ว่าชอบเป็นผู้ชายอ่ะ
แสดงว่าเขาเกลียดผู้ชาย
บางครั้งก็ ใช่เหมือนเขาเกลียดผู้ชายอ่ะบางครั้งก็
เออ
เจอแบบว่า โผล่หัวมาบางครั้งก็เจอแบบว่า ประตูลิฟต์เปิดปิดเองบางครั้งก็เจอแบบว่าเสียงเดินรองเท้าคัชชูอะครับ
อะฮะ
ลงส้นหลังอะ
ครับ
ตัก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 เนี่ย ผมบอกอาจารย์ผมไม่อันนี้จริงๆผมไม่รู้เพื่อนน่ะเคยเตือนแต่ผมคิดว่ามันพูดเล่น
เออ
เขาก็เลยบอกว่าเอางี้พรุ่งนี้เช้า ขึ้นไปขอขมาพร้อมกู
เออ
พอ7 โมงเช้าปุ๊บวันรุ่งขึ้น7 โมงเช้า ก็ซื้อทุกสิ่งอย่างไปขอขมา
ครับ
ปรากฏว่า นี่ก็คือธูปผมมันปักไม่ลง
อ้าว
ยิ่งพอปักมันก็ล้มพอปักมันก็ล้ม
เออ
อาจารย์ก็มองหน้าผมอาจารย์ทุกคนมองหน้าผม เขาก็ถามพร้อมกันว่าวันนั้นเธอพูดอะไร ผมบอกอาจารย์ผมยอมรับตรงๆนะ ผมด่าสบถไว้เยอะมาก
เออ
อาจารย์บอกโอ้ยยังไง เอาบอกเอางี้ เดี๋ยวเขาไปเอา น้ำมนต์มาให้
เออ
เดี๋ยวเขาไปตามพระอาจารย์มา
อะฮะ
เขาให้ผมอะ ถอดเสื้อ แล้วก็ถอดสร้อยพระที่ปู่ให้มาไว้อะ
ครับ
ปกติผมจะไม่ห้อยสร้อยพระเลยแต่วันนั้นที่ผมกลับมาบ้านปู่
เออ
ทักเองเลยว่าพรุ่งนี้เอา พระที่อยู่หน้าหิ้งอะไปด้วยนะ เอาห้อยคอไปด้วย ผมก็เลยพอถึงพิธีปุ๊บผมก็เลยถอดแล้วเขาก็จับผมนั่งตรงห้องนั้นแหละห้องที่ผู้หญิงนั้นผูกคอ
ครับ
เขาก็เชิญพระอาจารย์มาพระอาจารย์เขาก็ ตรวจอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเขาก็ราดน้ำมนต์นะครับ
ครับ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยเขาก็ราด
เออ
ขันแรกผ่านไปแล้วก็ขันที่สองประมาณ3 ขัน
ครับ
ผมก็บอกว่าอ่ะเอาละ หมดแล้วนะ
อะฮะ
ลองปักธูปอีกทีแล้วก็ พูดขอโทษเขาซะ
อะฮะ
พอปักผมก็ทีนั้นปักลงครับแล้วผมก็บอกผมขอโทษครับในสิ่งที่ผมพูดออกไปวาจาสิ่งที่ผมไม่ดี สิ่งที่ผมพูดไปมันอาจจะ เป็นคำพูดที่หยาบคายไปผมอยากให้ เขาเรียกว่าอโหสิกรรมผมทำลงไปโดยที่ว่าผม
อะฮะ
ไม่รู้จริงๆ ต่อไปนี้ผมจะไม่ลั่นวาจาไม่สุภาพว่าตอนนี้ผมจะไม่ลบหลู่ คุณอีกแล้วครับ
อืม
ก็ยกมือไหว้
ครับ
ทีนี้พอหลังจากเสร็จวันนั้น ก็ ถามว่ายังเจอไหมผู้ชายส่วนใหญ่ยังเจอครับ
แล้วเราเจอไหมโอ
แต่ว่าจะเจอช่วงเย็น
โอยังเจออีกไหม
ผมไม่ เจอครับแต่ทีเนี้ยผมจะได้กลิ่นแทนแต่ทีเนี้ยกลิ่นผมมันเป็นกลิ่นน้ำอบ
อ๋อ แต่เราจะรู้ละเพราะว่าเรารู้ว่าเป็น พี่สาวคนนี้แหละเราก็จะไม่ยุ่งละเราก็จะเข้าใจเขาใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็แบบรุ่นน้องอย่างเงี้ยบอกพี่ผมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้
เออ
บอกมึงใจเย็นนะ
เออ
ถ้าได้กลิ่นมึงบอกผมกลิ่นอะไรวะหอมยังกับน้ำหอมเลยว่ะ พูดแค่นี้พอ
เออ อะฮะ
แล้วเขาจะไม่ยุ่ง แค่เนี้ยพูดแค่นี้พอไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องคือขึ้นไปชั้นนั้นอ่ะทุกคนต้องแบบ คืออย่าพูดโผงผางอ่ะ
เฉยๆไว้อะก็ไปเรียน
ใช่เฉยๆไว้เขาไปเรียนถ้ามีเรียนพระธรรมก็ อาจารย์สั่งอะไรก็ทำตามเขาอย่าไปขัด
แล้วอาจารย์ไม่มีให้ชั้นอื่นให้ไปเรียนแล้วเหรอต้องไปเรียนชั้นนั้นอ่ะ
คือชั้น9มันเป็นชั้นที่มีห้อง เป็นห้องใหญ่เลยครับแล้วก็มีแบบอุปกรณ์ครบครัน
ครับ อืม
เนี่ยผมพอชั้นอื่นๆมันก็ห้องแบบเล็กๆบ้างอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็อาจจะไม่พอ
โหกว่าจะเรียนจบนะ
เขาก็เลยให้
<laughs>
ใช่ แต่ช่วงปี1ปี2ปี3มาผมไม่เคยเจอเนี่ยแต่พอมาเจอแล้วแบบเออว่ะ
เออ
เออตึกเรามันก็มีเรื่องนี้ด้วยหรอวะอะไรเงี้ยก็
ก็ถึงบอกกันว่า คนไม่เคยเจอเขาไม่เชื่อหรอกเนาะ
ใช่
เนี่ยเมื่อกี้เมื่อ
พอดู
ก่อนจะไลฟ์สดยังมีคนคอมเมนต์มาแบบอารมณ์แบบ ไม่เชื่อแล้วว่าเขียนแย่ๆอยู่เลยพี่ก็เออแล้วแต่เขา
<chuckles>
เออ
แต่พอ ตัวผมอะอย่างผมอะไม่เชื่อเลยเรื่องนี้ไม่เชื่อต่อให้แบบ ปู่จะทักย่าจะทักต่อให้แบบว่าแถวบ้านจะเป็นยังไงผมไม่เชื่อเพราะผมก็รู้สึกว่า เออเรากับเขาอะก็อยู่กันคนละที่เนาะเออก็ทางใครทางมันผมเดินกลับบ้านคุณก็เดินกลับในทางของคุณไปเราไม่ยุ่งกัน
อืม แล้วพอเจอรอบนี้เป็นไงเชื่อยัง
ผมคิด ก็เชื่อครับผมพอเชื่อแล้วทีเนี้ย ปู่ก็เลยบอกว่าเอางี้ ทุกเช้าก่อนไปเรียนใส่บาตรซะ
เออ
ใส่บาตรแล้วก็ถ้าวันไหนวันพระ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันตรงกับวันหยุดก็ไปทำบุญซะ
ครับผม
ก็อย่างวันพระที่ผ่านมาผมก็ไปทำบุญ
ก็ดีนะเขาเปลี่ยนเราเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยนะ
ใช่แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเขามีจริงคือผมอ่ะจะเสนอตัวมินิโปรเจกต์ตัวเนี้ยให้กับ
เออ
อาจารย์ เพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะได้ผ่านสักที
ครับ
ผมบอกพี่ ถ้าพี่มีงานชั้นเก้ายังได้ยินผมอยู่นะ ผมขอให้โปรเจกต์ตัวเนี้ยผ่าน
ขอพี่เขาเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ใช่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมทำแกงต้มเปิดใส่บาตรไปให้กิน
เออ
ก็ไปส่งปุ๊บ เขาก็ ปิดอาจารย์เขาก็ปิด ผ่านสักทีนะเราเนี่ย ทำกี่ครั้งแล้ว
เออ
ขอบคุณครับก็ เย็นกลับมาทำแกงต้มเปิดเลยเช้าก็ใส่บาตรไปให้พี่เขา
ก็ดีก็ดี
ก็เลยแบบ
จริงๆ
เออ
จริงๆแล้วใส่บาตรไปให้พี่เขาแล้วต้องให้ไปให้อาจารย์ด้วยนะว่าอาจารย์เป็นคนให้ผ่าน
ก็เอาไปให้ครับ
เออเออ
ก็ตักไปให้แกถุงหนึ่ง
เออ
แกบอกทำให้ใครป่ะเนี่ยบอกอ๋อทำให้เขาแล้วครับเมื่อเช้าแล้วบอก
แบ่งอาจารย์ด้วยแบ่งอาจารย์ด้วย
อ๋อดีแล้วดี แพงครับ
เออ โอเค
ครับเรื่องของผมก็จะประมาณนี้แหละครับ
ได้ครับขอบคุณครับมีเรื่องอะไรก็ทักพี่มาอีกนะ หรือว่าถ้ามันซับ
ถ้าเจอนะครับพี่
หรือมันสามารถแบบพาพี่ไปนั่งเล่นบนชั้นเก้าได้พี่ก็พร้อมจะขับรถไปหานะ
โอ้ <chuckles> ผมไม่รับประกันนะพี่นะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ที่มหาวิทยาลัยเนาะ นะครับก็น้องอู๋ก็เจอมานะครับคนไม่เคยเชื่อก็พอเจอแล้วก็เชื่อ